BOLON New Collection 2021 นะครับ นี่ตัวนี้สีใสอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้สีใสกำลังมาแรงนะครับ ก็จะมีเป็นสีเทาใสนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น BJ 5029 นะครับ ซึ่งนี่มี 2 สีแบบนี้นะครับ ก็ 2 แนวเลยฮะ ถ้าสีเทาใสเนี่ยก็ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะ ตัวรูปร่างมีลักษณะแบบเพรียวบางใส่แล้วก็ไม่ได้หนาเทอะทะนะครับ ตัวสีชมพูเหมาะกับสาวหวานนะครับ ที่ตัดกับตัวโลหะข้างหลังนี่ โลหะตรงนี้เนี่ยออกแบบมาให้เป็น pink gold นะครับ สี pink gold ซึ่งเข้ากับสีชมพูใสมากๆ โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าผมชอบสีชมพูใสมากกว่าสีเทานะ ถ้าสีเทาเนี่ยผู้ชายแบบแมนๆเลยก็น่าจะชอบ แต่ถ้าเป็นสาวหวานนี่ครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับ วัสดุนะครับทำจากอะซิเตตนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากๆนะครับ ถ้าเทียบกับแว่นแบรนด์อื่นๆนะครับ แล้วก็วัสดุมีความคงทนแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ BOLON นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่แว่นตา GIFTGREATS นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ